ครับสวัสดีครับผมพอกันแล้วครับก้อนคำอิสานบ้านแมด เมื่อนี้ผมไปรถติดตามรถพ่อเจริญพัฒนา นิว 2019 ครับ รถปั้นดินเพื่อการเกษตรครับ พ่อเจริญพัฒนา ของเฮียตุ้ยครับ ตอนนี้กำลังปั้นดินอยู่ครับตอนนี้ครับ ไอตัวที่เห็นนี่มันเป็นต้นเขาเลยครับ มันเป็นปลาผือครับ ครับไปติดตามชมเลยครับ ครับมาชมต่อครับ รถตีดินปั้นดินพ่อเจริญพัฒนาของเฮียตุ้ยครับ รถตีดินปั้นดินเพื่อการเกษตรครับ เพิ่นกำลังไอ้ปั้นดินตีดินให้พี่น้องบ้านดอนแดงครับ ท่ามกลางบรรยากาศยามแลงครับ4 โมงกว่าๆครับพี่น้องครับ หลังจากทำงานเหนื่อยล้าแล้วมาแลงก็ไปอาบน้ำ พักผ่อนกินเบียร์ครับเขาโอ้ยคือสิแสบมีแห้งครับ แต่ว่าตามที่เห็นพี่น้องกินดอกหว่าครับเป็นตาแสบมีแห้งครับ ครับพี่น้องก็ต้องจับเข้าใจคำว่าผือนะครับ ผือเด้ครับมันเหนียวเป็นตะไนเด้ครับต้นผือนี่ครับ สิไปเอามือดึง ซ้ำใดซ้ำหนึ่งนี่บาดมือเด้ครับ เพราะมันก็สิเหนียวคือกันครับ แต่ว่าการปั้นเขาอาจจะบ่ขาดมันใดมันก็ เขาก็มาหมอบมันไว้ในใต้น้ำครับให้มันเน่าให้มันตายครับ เวลาฝนตกน้ำท่วมมันก็สิ เน่าเกิดการเน่าเป็นปุ๋ยอินทรีย์เป็นปุ๋ยต่อไปครับ แต่เฮ็ดให้เขาเจริญเติบโตครับ แต่ว่าคัน บ่ ฉีดยาฆ่าคันบ่อันนี้มันก็เกิดขึ้นมาคือเก่าเด้ครับ มันก็สิขึ้นมาหงำเขาเฮาคือเก่า คันเฮาบ่ฆ่ามันครับ เนี่ยสวัสดีครับ ครับเฮียครับเฮีย อยู่พ่อเจริญพัฒนาครับ เพิ่นก็อยู่ไอ้อูน้ำกันกับเฮียตุ้ยนะครับ ครับโดนๆเห็นเพิ่นปั้นไอ้รถตีดิน ข้างหนึ่งครับ เพราะว่าเพิ่นนั่น ก็สิประจำอยู่นนทบุรีเป็นหลักครับ แต่งานบ่มีเพิ่นก็ลงมาเพียครับ ครับก็อย่าลืมครับพี่น้องครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ก้อนคำอิสานบ้านแมดแน่ครับ ครับก็อย่าลืมเด้อครับผู้ใดสิมาติดต่อครับ พ่อเจริญพัฒนาของเฮียตุ้ยครับ รถตีดินปั้นดินครับ ตอนนี้เพิ่นก็ปั้นดินตีดินให้บ้านดอนแดงอยู่ครับ ครับสุดท้ายนี่ผมขอจากไปก่อนเด้อครับสำหรับคนที่ปั้นแล้วก็อีกโดนอยู่ครับ